สวัสดีครับสำหรับคู่นี้นะครับเป็นบู๊กิสลีน 20 นะครับ ตัวนี้นะครับอยู่ที่ไซส์ 38 นะครับ ความยาว 24.5 นะครับนี่ครับไซส์ 38.5 ความยาว 24.5 นะครับแนะนำ240 ใส่นะครับนี่ครับผมตัวนี้นะครับมันมีปัญหาอยู่ว่าก็คือว่ารองเท้าทั้งสองข้างนะครับ มันสีเดียวกันนะครับ แต่ว่าคนละรุ่นนะครับ ลูกค้าดูด้านข้างนี่ก็จะเห็นแบบชัดเจนนะครับ นี่ครับผมตัวนี้นะครับเป็นกีซลีน 20 นะครับกีซลีน 20 แต่ว่าตัวนี้เป็น GTS นะครับก็คือเขาเรียกว่าการเท้าล้มนะครับเนาะเป็นรองเท้าสำหรับคนเท้าแบนนะครับ แต่ข้างนี้นะครับเป็นกีซลีน 20 ธรรมดานะครับนี่ครับแต่ว่าไซส์เดียวกันนะครับเนาะนี่ครับ 38.5 ความยาว 24 เซนหน้าเท้าB Bird นะครับคู่นี้ก็เหมือนกันนะครับ คู่นี้เป็น38.5 ความยาว 24.5 หน้าเท้า YD นะครับคู่นี้จะค่อนข้างหน้าเท้าโปร่งกว่านิดนึงนะครับ แต่ว่าคู่นี้คนละรุ่นนะครับเนาะตัวนี้มี GTS นะครับ แต่ตัวนี้ไม่มีนะครับ ก็โหสินค้าทั้งครับรับมาสภาพคือไม่ต้องห่วงครับมือหนึ่งนะครับ ไม่เคยผ่านการใช้งานเลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับ อันนี้ขาดทุน 100%นะครับ รับราคาส่งมา1,600เลยนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเปิดเสนอราคาเนาะนะครับผม แล้วแต่ลูกค้าจะให้นะครับ สภาพคือใหม่กริบเลยนะครับ อาจจะมีเปื้อนๆฝุ่นเล็กน้อยนะครับ แต่ว่าตัวนี้ก็เป็นตัวใหม่ล่าสุดนะครับ เป็นโฟมอัดไนโตรเจนนะครับ นุ่มๆเลยนะครับ ปกติขายรุ่นนี้1,500 1,600เลยนะครับเนาะ นุ่มมากๆครับ นุ่มมากๆครับ นี่ครับผม เป็นโฟมอัดไนโตรเจนนะครับ DNA Loft V3 นะครับ อย่างไรนะครับ ถ้าใครชื่นชอบนะครับ หรือว่าเฮ้ยใครอยากได้รองเท้าราคาไม่แพง และเป็นตัวท็อปนะครับ คู่นี้เป็นอีกคู่หนึ่งที่ตอบโจทย์ให้กับลูกค้านะครับ การที่ใส่รองเท้าที่พื้นสภาพเต็มนะครับ ก็คือลูกค้าจะได้แบบรองเท้าที่เหมาะกับตัวลูกค้าจริง ๆ นะครับนี่ครับ การที่ใส่มือ2บ่อยๆนะครับ หรือพื้นผ่านการใช้งานนะครับ ตัวโฟมพวกนี้มันจะเป็นโฟมแบบเขาเรียกว่าโฟมEVA นะครับ โฟมที่มันฉลาดนะครับ มันจะรองรับน้ำหนักของคนนะครับสำหรับสมมุติว่าเราน้ำหนัก 50 เนี่ย เราก็ใส่รองเท้าคู่นี้มานะครับ แต่ว่าเราเอาไปขายต่อเป็นมือ 2 แต่เพื่อนเราอ่ะหนัก 60 นะครับอันเนี้ยความนุ่มของโฟมเนี่ยมันก็จะแตกต่างกันนะครับ อาจจะยวบหรืออาจจะไม่เหมาะกับเรานะครับ เพราะโฟมพวกนี้มันจะจดจำจังหวะการวิ่งจดจำลักษณะของเท้าของผู้วิ่งนะครับ อันนี้เป็นโฟมที่มีลักษณะแตกต่างนะครับของรองเท้าวิ่งนะครับ มาดู detail ต่างๆนะครับนี่ครับด้านหลังนะครับที่แตกต่างกันชัดเจนนะครับ ก็คือด้านหลังคนละสีนะครับเนาะแล้วก็ด้านข้างตัวนี้มีไกด์เรียว อันนี้ไม่มีไกด์เรียวนะครับ เอาเป็นว่าข้างซ้ายนะครับ ข้างซ้ายไม่มีไกด์เรียวเนาะข้างขวามีไกด์เรียวนะครับ ข้างขวาเป็นกิสลีน GTS นะครับ ข้างซ้ายเป็นกิสลีน 20 ธรรมดานะครับ soft เดิมนะครับ soft เดิมไม่มีปะซ่อมอะไรทั้งสิ้นนะครับ สภาพโดยรวมถือว่าใหม่เลยครับ ใหม่กริบเลยครับ ฝากด้วยนะครับ สวัสดีครับ